แต่เกือบ 12 เดือนแล้ว 11 เดือนด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
ที่ดำรงตำแหน่งอย่างเต็มนะฮะ
ครับ ครับผม
บริบูรณ์ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นการส่งมอบ
ส่งมอบตำแหน่ง
อย่างเป็นทางการ
ครับ
นะครับ หลังจากที่รักษาการ 13 เดือน
ครับ
แล้วก็ได้รับการเลือกตั้งแล้วไว้วางใจจากมวลสมาชิกเป็นเวลาเกือบ1
ครับ
ปีเต็มนะครับ
ครับผม
ครับ
เรียนเชิญอดีตนายกหยองลูกหยีขึ้นสู่เวทีครับ
เชิญนายกด้านหน้านะครับกรรมการอยู่ด้านหลังนะครับ
เชิญฮะ เชิญนะครับส่งมอบตำแหน่งนะฮะให้กับนายกโอบะเสียงเหน่อ ครับ
ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์โน้ตนะครับ
ครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้เชิญอดีตนายกหยองลูกหยีพูดอะไรสักนิดนะครับ เชิญครับ
กล่าวสวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ เรียนพี่โน้ต ป๋าโน้ตป๋าเป็ด พี่เปียคณะกรรมการอาจารย์ดากี้ พี่น้องร่วมอาชีพที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ โล่งอกนะครับเนื่องจากว่าผมอยู่ในตำแหน่งแค่ปีเศษๆแล้วก็ได้ลาออกไป ความจริงผมคิดว่าผมหลุดพ้นแล้วนะฮะแต่ว่า ผมยังอยู่ในตำแหน่งอยู่เพิ่งสิ้นสุดน่าจะสิ้นสุดวันนี้นะครับ แต่ที่ผ่านมาที่ ดูแลสมาคมไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ก็เนื่องจากว่าผมทำงานหลายอย่างแล้วก็ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ผมรับตำแหน่งนายกผมก็มองไว้ตลอดว่า ผมก็แต่งตั้งให้โอบะ เป็นรองนายกคนที่หนึ่งหรืออุปนายกคนที่หนึ่ง เพราะผมมองว่า โอบะเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงแล้วก็ถึงแม้จะเป็นคนตลกต่างจังหวัดเสียงเหน่อ อาจจะมีดราม่าจากแฟนคลับ จากหลายๆคนว่าโอบะเป็นใครทำไมต้องได้มาเป็นนายก จริงๆแล้วโอบะเป็นบุคคลที่มีศักยภาพมากและก็เป็นคนที่ ใจกว้างโอบอ้อมอารีลูกเต้าก็ยังไม่มีนะครับแล้วก็หาเงินเก่ง ที่สำคัญโอบะมีเจ้านายมีพี่มีน้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตามากมาย ผมมองว่าผิดกับผมมากซึ่งผมเป็นคนกระโดกกระเดกนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นะครับแล้วตอนหลังผมก็ไปอยู่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่ ก็มีผู้ใหญ่มอบหมายแต่ตอนนั้นให้ไปทำงานก็ลองไปทำดูนะครับก็เลยต้องลาออก วันนี้นะครับพี่น้องที่เคารพครับ รู้สึกดีใจและก็ปลาบปลื้มใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการของเราองค์กรของเรานะฮะ โอบะมีศักยภาพพอที่เรียนเชิญเชื้อเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในวงการและนอกวงการเข้ามาสู่องค์กรของเราแล้วดูองค์กรของเราเหนียวแน่นขึ้นดูมาตรฐานดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ฝากนะครับผมเองก็ยังไม่ไปไหนนะครับตอนนี้ก็ยังต้องต่อสู้กับสมาคมต่อไป ก็ฟ้องสื่อมวลชนนิดนึงนะฮะว่าสมาคมของเรานั้น ถูกฟ้องอยู่500 ล้านเรื่องเพลงทูลกระหม่อมแก้ว ไม่รู้ว่าใครจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาฟ้องเราเราขึ้นศาลไต่สวนไปหนึ่งรอบแล้วผมก็จัดทีมทนายแล้ว7 คนทีเดียวนะครับป๋ายับ พยับคำพันธ์เข้ามาช่วยนะครับเนื่องจากว่าน้องบูมเป็นคนร้องเพลงนี้ เป็นใครมาจากไหนไม่รู้เราปล่อยไป4 ปีแล้วเราก็ยังเคยฟ้องราชภัฏลพบุรีมาก่อนด้วยซ้ำเพลงนี้ที่เขาเอาของเราไปทำแล้วเขาก็เราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเขาแล้วเขาก็ ขอโทษเราออกสื่อ แต่วันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง นามปากกาว่า ฟ้าเมืองไทยเขาบอกเป็นนักแต่งเพลงผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ฉะนั้นแล้วก็ขอกำลังใจนะครับผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับ500 ล้านตรงนี้หรอกครับเขาบอกว่าเขาแต่งอัดใส่โทรศัพท์ นาทีกว่าแต่เพลงเรามันรันไปต้อง3 นาทีนะครับฉะนั้นแล้วมันผมคิดว่าไม่น่ากลัวฉะนั้นเราจะหาวิธีฟ้องกลับยังไงต้องปรึกษาขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมแนะนำด้วยนะครับ ฉะนั้นผมก็จะต้องอยู่กับสมาคมต่อไปวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังให้ความสำคัญกับองค์กรของเราสมาคมตลกของพวกเราหลายๆสมาคมหลายๆองค์กรหลายๆชมรมอิจฉาพวกเรา เขามองว่าพวกเรารักกัน เหนียวแน่นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาพี่น้องเคารพพี่พี่ก็ให้ โอบอ้อมให้ความโอบอ้อมอารีกับน้องฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่มีอะไรมากครับขอให้ทุกท่าน ดูแลกันช่วยกันดูแลองค์กรของเราต่อไปกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนายกหยองลูกหยีเชิญนายกโอบะเสียงเหน่อครับพูดอะไรสักนิดหนึ่งครับกับหมู่มวลสมาชิกครับ
ก็ กราบเรียน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คุณพ่อเป็ดคุณพ่อโนดผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมเองเป็นนายกภายใต้การกดดันที่ค่อนข้างสูง นะครับถ้าไล่มาตั้งแต่รุ่น ป้าตอก มาจนกระทั่งถึงพ่อเป็ด ยกสถานะจากชมรมมาเป็นสมาคมเมื่อปี 2538 ต่อด้วยอาจารย์ดูบ้างอาจารย์ดีดอกมาดันบ้างอาจารย์ดูกลับมาอีกรอบหนึ่งอาจารย์ดีกลับมาอีกรอบหนึ่งจนกระทั่งมาเป็นนายกทั่วแระ ยองลูกยี่ ถ้าฟังชื่อชันแล้วเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบ ชันกับ อดีตนายกที่ผมเอ่ยมาแม้แต่นิดเดียว แต่ผมสัญญากับพี่น้องตลกสัญญากับคุณพ่อทุกคนครับ ผมคนนี้นะครับโอบะเสียงเหน่อจะทำหน้าที่ องค์กรของเราให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำมาต่อไปครับขอบคุณครับ
ปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ ก็ได้ยินคำพูดกับอดีตนายกหยองลูกหยีและนายกคนใหม่โอบะเสียงเหน่อ
ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่า
ครับ
สมาคมเราจะไปไม่รอด
ครับ
ยังไงก็ไปรอดเนื่องจากยังมีกำลังใจ
ครับ
ทั้งที่ท่านที่ปรึกษา
ปรบมือต้อนรับปาโนชเชิญยิ้มครับ
เชิญยิ้มครับ
ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับ ว่าที่ร้อยตรีโนชเชิญยิ้มครับปรบมือสักครั้งขอโทษนะป๋านะไม่ทราบตำแหน่งมาก่อน
โนเชิญยิ้มครับ เนี่ยไม่บอกว่าที่ป๋าไม่เดินมาดูให้ดูแล้วกัน
ท่านต่อไปปรบมือต้อนรับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
อีกท่านหนึ่งครับ
อาจารย์เด๋อดอกสะเดาครับ
ดอกสะเดา
นี่เพิ่งมาถึงยังไม่ได้พักเลย เชิญครับอาจารย์ครับ
งั้นเรามอบหน้าที่ให้กับท่านอาจารย์เป็ดเลยแล้วกันนะครับ
ก็ เล่นเสียงนิดเบาไปเบาไปฮัลโหล ไป
ฮัลโหล
หนักนะเนี่ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ครับผม ก็ สวัสดี พี่ที่เคารพ น้องที่น่ารัก ในวงการตลกไทย ขอย้อนกลับไปในยุคอดีตที่ผ่านมา สมาคมตลกเกิดขึ้นเมื่อปี 2538
จะน
ก่อนหน้านั้น
านไปไหม
นิดหนึ่งย้อนกลับไปนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นเป็น ชมรม นักแสดงตลก ป่าต๊อกเป็นประธานชมรม หลังจากปี 2538 ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราสร้างรูปธรรมขององค์กรเราให้ชัดเจนไหม ตั้งเป็นสมาคมศิลปินตลก ผมจำได้วันนั้นมีผมมีพี่ยาวยุยามมีพี่แดนบุรีรัมย์มีพี่เพชรดาราฉาย ไปที่สันติยังไม่เป็นสมาคมไปที่สันติบาลเพื่อไปจดสมาคม เราจะจดสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย เมื่อป.2 2538 บอกศิลปินตลก สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย สันติบาลไม่จดให้เรา ใช้ได้เพียงสมาคมตลกวงเล็บประเทศไทย เมื่อสร้างองค์กรขึ้นมาแล้วผมเป็นนายกสมาคมคนแรก มันต้องทำด้วยวิธีไหน เพื่อต้องการให้สมาคมตลกรู้จัก ในสังคม ก็เลยต้องสร้าง งานสำคัญสำคัญในการพัฒนาองค์กรให้คนเขารู้จักเราเร็วที่สุด ปีนั้นเป็นปีที่สมเด็จย่าสวรรคต ผมได้คุยกันประมาณ 4-5 คนเองในสมาคมตลก บอกว่าเราจะบวชถวายสมเด็จย่าไหม ปรากฏว่ามีประมาณสมาชิกอยู่ในคณะกรรมการสมาคมทั้งหมดอยู่ 4-5 ท่านเอง บอกเราจะบวช เมื่อเรา 4-5 คนรวมกันเขากระจาย ข่าวออกไปให้ตลกได้รู้ เป็นภาพที่ประทับใจมาก ตลกร่วมบวชถวายสมเด็จย่าทั้งหมด 119 คนในสังคมที่เห็นประชาชนที่เห็นรักใคร่เอ็นดูตลกหมด ชื่นชอบชื่นชมตลกหมด ศรัทธาในตลกหมดเราทำขวัญนาคที่ท้องสนามหลวง ยิ่งใหญ่ที่สุด ในวงการศิลปินทั้งหมดทุกใครก็ชื่นชอบชื่นชมใครก็ต้องการใครก็เห็นภาพน้ำตาไหลเห็นภาพพวกเราน้ำตาไหลทั้งหมด เพราะความรักความผูกพันจากคน 3-4 คนที่นั่งคุยว่าเราจะบวชถวายสมเด็จย่า พอไปนำเสนอทั้งหมดกลายเป็น 119 คน